สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้ เราอยู่ที่บ้านพี่เดือนนะครับผมโอ้โหวันนี้ เบาๆก่อนวันนี้เราชุดเล็กมา <laughs> นะครับ ตอนนี้ทีมงานเครื่องเสียง โอ้ โอ้กำลังติดตั้ง ไฟปักไหม
ปุ๊บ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 ขยับปักนะ
เมื่อ
เออได้แล้วได้แล้วโอเค
ไม่ได้เข้าวะ เฮ้ย เอาหมดหนาวเอ้ย
ง่วง
หมดนอนเนาะ
นะ ช่วยพี่เพชรในครัวเสร็จแล้วค่อยมาเข้านอน
โอ้ เบียร์นอนหน่อยเด้อนิดนึง <laughs> นอนนิดนึง
ก็หลับ
รอคุณติวแต่งหน้าก็รับนิดนึง
หือ
ของขวัญของขวัญของขวัญ แล้วพี่เพชรทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไม่เลยว่ะ
แม่นไอ้มีไม้ป่ะล่ะ ผมบ่ได้เอามาไหม
ไม่ มันมันผ่านเอฟเฟกต์เสียงมันสิ มันสิจูนเข้ากับขี้ดีนะ
อ๋อ บ่ได้เอาไม้มาเฮ้ยไม้ไม้สายมี
มีปะ
ไม้เพชรได้เพชรเอามาให้ เสือว่านี่
มีอยู่
แม่นมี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 
ต้อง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 ใช้เวลาหานะไม่อยู่ใส่
แม่น
หนาวเว้ยไอ้
โอ้โห บุกครัวบุกครัว
ไม่ง่วง
มานอนเด้อง่วงเด้อ
นะ
นอนตื่นจักตื่นก่อนแล้วออกมาก็ได้
เราก็ไม่ได้นอน
จักทุ่มสองทุ่มมานี่ตั้งหน้าก็ปลุกง่าย ง่าย
เมื่อกี้หลับไปแล้วพี่นกไปเรียก
เนี่ย
อืม
อันนี้ต้มไว้ยังมาแล้วบอก
นั่นน่ะต้มยังนะ
ต้มยำไม่ให้ไง
ก็ไปลวกจิ้ม
อ๋อ
ลวกทำลวกจิ้ม
อ๋อ เจ้าเห็ดอะไรนะเจ้า
นี่ได้ในเครื่องอยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
เขารอไอ้นั่นเจ้าอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
อืม นี่กันนั่นแหละ นี่ไปตำไหนก็ได้ ไอ้เครื่องยังนี่
เออ
เห็นไหม
เครื่องของน้ำ
มา
เครื่องกรองน้ำ
อยู่ไหนเมื่อเนี่ย หลับ ห่วงหลาย
นี่ได้เจียว อันนี้อันนี้คือน้ำจิ้ม
เออจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้แก้วขม แก้วขมอันนี้ไว้แต่เติมมันลวกจิ้ม
อืม
ตอนนี้ได้ชอบน้ำ
เฮ้ยทำเฮ็ดเฮ็ดยังไง
นี่เรียกโคกอยู่นี่โคก
อ๋อ
จ้ะ
โอเค นี่เดี๋ยวครัวเอา ตำ ตำเจียว ผมเตรียมให้แล้วครับนี่
ที่แรกนึกว่ามันสะอาดก็เลยติดตำซะเด้
อืม
พี่เบียร์มากเลยพี่เบียร์ตำ ตำหลายๆเลยเอาไว้นี่
โอเคก่อนนี้เบขออนุญาตตำแจ่วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ